สวัสดีครับผมนะครับวุฒิศิลป์นะครับจรัสบวรพันธ์นะครับก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับของกลุ่มบริษัทเพื่อนแท้แคปิตอลนะครับ เพื่อนแท้แคปิตอลนะครับก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อนะครับรายย่อยระดับจังหวัดนะครับหรือ Pico Finance นะครับโดยเรานะครับอยู่ภายใต้กระทรวงการคลังนะครับก็สำหรับผลดำเนินการที่ผ่านมานะครับในปี 2567 นะครับตัวพอร์ตสินเชื่อเรานะครับเติบโตประมาณ 40% นะครับจบที่ประมาณ 685 ล้านนะครับแล้วก็ตัวรายได้เรานะครับก็คือเติบโตประมาณ 120% นะครับเพิ่มจาก 12 ล้านนะครับไปจบที่ประมาณ 25 ล้านนะครับโดยที่เราสามารถที่จะตัวคุม NPL ของเรานะครับอยู่ที่ประมาณ 3.6% ได้ครับ ก็สำหรับปีนี้นะครับตัวหุ้นกู้ชุดนี้นะครับที่เราออกประมาณ 180 ล้านนะครับเราก็จะมีเงินบางส่วนนะครับไปโลโอเวอร์หุ้นกู้ที่จะถึงประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็อีก 140 ล้านนะครับเราก็จะเอาไว้ใช้ในการขยายสินเชื่อรายใหม่ของเรานะครับซึ่งโมเดลในการขยายสินเชื่อของปีนี้นะครับก็เราก็ยังเน้นไปที่การปล่อยสินเชื่อแบบที่ดินเป็นหลักนะครับก็คือจะเน้นการจำนำแล้วก็การจำนองเป็นหลักนะครับก็สำหรับปีนี้นะครับเราก็วางแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็อาจจะมีไปที่สกลนครนะครับแล้วก็พิษณุโลกนะครับซึ่งเรามองว่า target ของ3จังหวัดเนี่ยเรามีกลุ่มลูกค้าที่แบบเรามีการเก็บ Data เอาไว้แล้วนะครับซึ่งเวลาเราเปิดสาขาเนี่ยโมเดลของเพื่อนแท้ครับก็คือเปิดสาขาปุ๊บเราต้องการที่จะมีลูกค้าทันทีนะครับ แล้วก็สำหรับในปีนี้นะครับเราก็วางแผนให้ตัวพอร์ตสินเชื่อเรานะครับเติบโตไปที่ระดับ 1,000 ล้านบาทนะครับโดยที่เรามี target ในการคุมตัว NPL นะครับไม่เกิน 3.50% นะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เพื่อนแท้แคปิตอลนะครับเติบโตในอนาคตสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนักลงทุนเอาไว้ล่วงหน้าครับผม ก็กำหนดการจองซื้อนะครับสามารถจองซื้อได้วันที่ 8 9 10 นะครับแล้วก็สามารถจองผ่านบริษัทหลักทรัพย์ DAOL นะครับหลักทรัพย์โกลเบล็กนะครับหลักทรัพย์พายนะครับแล้วก็หลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะครับ
สวัสดีครับ ผมสุริยา ธรรมธีระนะครับ รองกรรมการผู้จัดการของทางบริษัท Asset Pro Management หรือ APM นะครับ ก็ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินสำหรับการออกหุ้นกู้ของทางบริษัทเพื่อนแท้แคปิตอลในครั้งนี้นะครับ ก็ ครั้งนี้เนี่ยเราออกเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ก็ตลอดที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของทางผู้บริหารและก็กลุ่มกิจการนะครับ เราดูแลทางเพื่อนแท้แคปิตอลเนี่ยตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมาเนี่ยณวันที่เราได้ดูแลกันเนี่ยณวันนั้นเนี่ยทางกลุ่มกิจการเพิ่งมีพอร์ตลูกหนี้เพิ่งจะ 100 ล้านบาท รายได้เพิ่งจะ 20 ล้านบาทนะครับ แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของทางผู้บริหาร โดยเฉพาะทางผู้บริหารหลักคือทางคุณวุฒิศิลป์เนี่ยก็เอาบริหารด้วย Data ด้วยระบบนะครับ แล้วก็การควบคุม NPL เนี่ยทำให้อัตราการเติบโตของตัวลูกหนี้เงินให้สินเชื่อเนี่ยเฉลี่ย 4 ปีย้อนหลังเนี่ยปีละ 40%นะครับ จากวันนั้นที่เราดูแลกันเนี่ย เพิ่งมีลูกหนี้ 100 ล้านนะครับ สิ้นปี 2567 เนี่ยมียอดลูกหนี้เนี่ยทั้งหมด 686 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ ถึงแม้ว่าการเติบโตที่จะฟังดูแล้วมีความ น่าสนใจเนี่ยบริษัทยังมีความมุ่งมั่นในการที่จะควบคุมอัตราหนี้เสียเนี่ยโดยมี NPL ในระดับ 3.5 บวกลบตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อพอมาดูในเรื่องของตัวความสามารถทำกำไรนะครับ กิจการมีการเติบโตของกำไรเนี่ยเฉลี่ยปีละ 80% นะครับ ในขณะที่ year on year เฉพาะปี 67 เทียบ 66 เนี่ยเติบโต 120% ส่งผลให้ปี 2567 เนี่ยมีกำไรอยู่ที่ 25 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งเติบโตจากระดับ 12 ล้านบาทในปี 2516 เนี่ย รวมถึงอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคืออัตราทำกำไรสุทธิเนี่ยจากเมื่อก่อนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 10%นะครับ ในปี 67 เนี่ย net profit margin ของบริษัทจัมขึ้นมาอยู่ในระดับ 17%แล้ว แสดงว่าอะไร แสดงว่าเป็นสัญญาณของการข้ามจุด fixed cost แล้วก็เข้าสู่ตัว optimal ของตัวกลุ่มกิจการที่เป็น finance ในระดับ 30%นะครับ ก็น่าจะลุ้นในสำหรับเป้าหมายในปีนี้ที่บริษัทตั้งเป้าในการปล่อยลูกหนี้ที่ 1,000 ล้านบาทนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ในขณะที่เมื่อเทียบกับตัวฟีเจอร์ของหุ้นกู้ในคราวนี้เนี่ย การออกหุ้นกู้ในคราวนี้เนี่ยจำนวนไม่เกิน 180 ล้านบาทเนี่ย เป็นการออกหุ้นกู้อายุ 3 ปี 6 เดือนนะครับ หรือ 3 ปีครึ่ง โดยการให้อัตราดอกเบี้ยที่จูงใจกับนักลงทุนที่ระดับ 7.5% ต่อปีนะครับ โดยนะครับท่านนักลงทุนเนี่ยสบายใจได้นอกจากกิจการที่เติบโตแล้วมี cash flow ที่เสถียรภาพแล้วเนี่ยกิจการยังให้ ส่วนของตัวหลักประกันด้วย โดยหลักประกันเนี่ย เป็นพอร์ตลูกหนี้เงินให้สินเชื่อ หรือที่ดินของกรรมการบริษัทเนี่ยไม่น้อยกว่า 1.15 เท่านะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่าถ้านักลงทุนเนี่ย ลงทุนในกิจการที่มี cash flow เข้ามาทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ยยังหลับสบายได้ด้วย นอกจากนั้นคือการให้หลักประกันนะครับ โดยหุ้นกู้ในชุดนี้เนี่ยจะขายในวันที่ 8 9 10 เมษายน และก็ออกหุ้นกู้ในวันที่ 11 เมษายน 2568 ท่านทุนสามารถจองซื้อแล้วก็ใส่เงิน แล้วก็ไปเที่ยวสงกรานต์ได้อย่างสบายใจ ก็ดอกเบี้ยก็จะเริ่มรันและคำนวณให้ท่าน และเริ่มจ่ายทุกๆ 3 เดือนครับ